จ้าแม่รออยู่ลูกใจจดใจจ่ออยากเห็นลูกเต็มทีแล้ว
ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
พี่ต๋องเต้ยนะ
โอ้สวัสดีครับน้องเต้ยสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับผม
<laughs> ได้เรื่องแล้ว
อ่า
ได้เรื่องแล้วล่ะ
เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างครับเปอร์เซ็นต์ลบหรือบวก
<laughs> ไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เราบอกเป็นคำตอบเลยเนี่ยเจอคุณแม่แล้วเนี่ย
แกเป็นไงบ้างครับแกอยู่จังหวัดไหน
แกอยู่ที่สมุทรสาคร
อะไรยังไง แล้วแกอยู่ยังไงครับ
เขาอยู่กับแฟนใหม่ขายของ
แกทำอะไรอยู่
ขายของอยู่กับแฟนใหม่
แก แกสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดี
ได้เจอละ
เจอแล้วแล้วแม่เขาก็รอลูกชายมาหาอย่างเดียวนี่แหละ เอ้ยปิดจ็อบนะ
ผิดเป้าซะเลยนะ
10
ส่ง วันนี้
<laughs> เราอะมองโลกในแง่ร้าย
ปกติก็ไม่มองลบนะแต่แอบกังวลไงแม่ที่หายไปใส่ ผิดเป้าครับแอดแอด
แต่ข่าวทางโน้นน่ะ ข่าวทางโน้นเขาก็เป็นแบบเป็นไปได้เนาะที่จะแบบจะใส่ร้ายแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไปอีกเรื่อง
ข่าวชาวบ้านแบบพูดต่อๆกันเงี้ยน่ากลัว
แต่สุดท้ายแล้วยังไงได้ยินจากปากแม่ก็โอเคนะเชื่อ
เออใช่ โอเคครับปิดจ็อบ for today ปลายทางภารกิจตามหาแม่ให้พี่ต๋องหลังจากเจอคำตอบที่น่ายินดีเราก็นัดหมายวันพบเจอเพื่อปิดฉากความพลัดพรากทันทีครับจาก35 ปีสู่วันนี้ ที่เฝ้าคอย ตอนนี้กี่โมงตอนนี้อุ๊ยจะเที่ยงแล้ว2 ชั่วโมงไปสมุทรสาครปลายทางของเรานะ ไปเจอคุณแม่ตอนบ่าย 2พอดีนะ สวัสดีครับคุณแม่
จ้า
ตอนนี้เต้ยกำลังออกเดินทางแล้วนะ
จ้าจ้าจ้า
อีก2 ชั่วโมงถึง
จ้าแม่รออยู่ลูกใจจดใจจ่ออยากเห็นลูกเต็มทีแล้ว
ครับ ตอนนี้ลูกชายนั่งอยู่ข้างๆเต้ยเนี่ยแม่
อ่าแม่อยากเห็นเขาเต็มทีแล้วลูก
โอเคโอเค รออีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ